VRU Wind Symphony ภายใต้สาขาวิชาดนตรีศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมพันธมิตร ได้จัดคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อหารายได้สนับสนุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภิศักดิ์ กัลยาณมิตร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมกันแถลงข่าวการจัดคอนเสิร์ตการกุศล VRU Wind Symphony Charity Concert สองพันยี่สิบสี่ โอกาสแห่งการเรียนรู้ที่คุณมอบให้ เพื่อหารายได้ในการสนับสนุนการศึกษา เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าถึงองค์ความรู้ในศาสตร์ต่างๆอย่างมีคุณภาพ มีความพร้อมด้านทรัพยากรที่รองรับ และจำเป็นต่อการศึกษาของนักศึกษาในมหาวิทยาลัย สำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ จะจัดเปิดแสดงในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยมีศิลปินมากมายอาทิคุณวินัยพันธุรักษ์ คุณตองวิทย์ดิภวัฒน์ คุณแทนคุณคัตโตะ วงลิปตา คุณป๊อตเมอร์เดนด็อก คุณโก้มิสเตอร์เซ็กแมน เริ่มจำหน่ายบัตร สิบสี่ มีนาคมนี้ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา รายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายมอบสมทบทุน ด้านการศึกษาให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ในประเด็นแรกก็คือจะเพื่อฉลองที่เราครบรอบ ห้าสิบ ปีของการเป็นมหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้เราจะครบรอบ ห้าสิบ ปีครับ ในประเด็นที่สองก็คือเพื่อที่จะเป็นในเรื่องของการเป็นทุนในเรื่องของการจัดการศึกษา แล้วก็การที่เราจะไปแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไปครับ คอน คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ นอกจากเป็นการแสดงของทาง เอ่อ นักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้ว เรายังมีศิลปินรับเชิญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าน เอ่อ ท่านวินัยพันธุรัตน์นะครับ ท่าน เอ่อ พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกนะครับ เอ่อ แล้วก็วงลิปตานะครับ แล้วก็พี่โก้แซกแมนนะครับ ที่ให้เกียรติกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ของเราครับ
นักศึกษาเหล่านี้เนี่ยเป็นนักศึกษาที่เรียนทางด้านดนตรีนะครับ
ครับผม
เขาไม่ได้แค่เรียนนะครับเขาคือเขาฝึกทักษะมาเป็นเวลานานแล้ว
อืม
แล้วเขาเป็นวงที่มีรางวัลได้รางวัลระดับประเทศ
อืม
ได้ระดับรางวัลนานาชาติมาแล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นวงดนตรีเหล่านี้เนี่ยเป็นวงดนตรีที่จะสร้างมืออาชีพนะครับ เราจะเห็นคนเก่งๆอย่างแบบคุณโก้จากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ นี่คือเวทีสำคัญครับ ที่สำคัญก็คือว่าเป็นเวทีของการกุศล เราหลังหักรายได้แล้วเราเอาเงินเหล่านั้น มาช่วยพัฒนาเด็กเหล่านี้ต่อไป ซึ่งเด็กจำนวน ห้าสิบหกสิบ คนเหล่านี้ยังไม่พอครับ เราต้องสร้างคนออกมาอีกเยอะๆ นี่คือเวทีหนึ่งที่เราจะสร้าง เวทีให้เขาได้แสดงประสบการณ์ร่วมกับ นักร้องนักแสดงมืออาชีพนะครับ ซึ่งเป็นเวทีที่พวกเรา ผู้ใหญ่เหล่านี้จะให้การสนับสนุนของพวกเรา
คือตอนแรกที่ได้รับการติดต่อนะพี่ก็พี่ก็คิดว่าแบบเออก็เราก็มาร้องมาเล่นทำเต็มที่ซ้อมกับเด็กๆน้องๆแต่พอมาพอมาฟัง inner ของของท่านผู้บริหารทุกท่านท่านดรดนุชเองเนี่ยคิดว่า มันต้อง เต็มความสามารถคือเอาให้สุดทางอ่ะพี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเมื่อกี้แอบกระซิบไปแล้วครับว่าจะต้องแต่งเพลงใหม่สำหรับคอนเสิร์ตนี้นะครับแล้วก็จะดูซิว่านักดนตรีระดับนานาชาติในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยในช่วงคอนเสิร์ตเราเนี่ยใครที่อยู่เมืองไทยพี่โก้จะหนีบมาให้หมดเลยจะให้น้องๆได้เรียนรู้จะให้น้องๆได้ฟัง จะให้ศิลปินระดับอินเตอร์เหล่านี้ได้ร่วมเล่นกับน้องๆเด็กๆของเรานะครับนี่คือโอกาสแห่งการเรียนรู้แล้วก็ใครที่ชอบดนตรีพี่บอกได้เลยว่า มาไม่ผิดหวัง อยากให้มาจริงๆเพราะว่าทุกเสียงที่ออกไปเนี่ยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบชีวิตเนี่ย มันคือชีวิตของเขาเลยมันคือมันคือชีวิตดนตรีของเขาเขาเติบโตไปเป็นศิลปินเป็นครูจริงๆต้องเป็นครูใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาก็สามารถทำสิ่งอื่นได้ สอนให้โอกาสคนต่อไปได้ประเทศชาติก็จะ มีดนตรีดีๆอย่างเงี้ย สืบเนื่องต่อต่อไปนะครับ
จริงๆ ปีแรกเนี่ยเราก็ถือว่า ครั้งนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่สำหรับน้องๆแล้วนะครับ แล้วก็เรามองว่าน้องๆจะได้ประสบการณ์นะครับในการที่จะ ได้เล่นจริงในสถานที่มีผู้คนจำนวนมากเนี่ยมา รับชมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเราก็คิดว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ยถ้าครั้งนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยครั้งต่อไปเขาก็จะสามารถที่จะมีความมั่นใจนะครับที่จะไปเล่นณเวทีนี้ต่อไปครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ขอเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับเราจะเริ่มเปิดในเรื่องของการขายบัตรนะครับตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับที่ไทยทิคเก็ตนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับร่วมกันซื้อตั๋วในครั้งนี้นะครับรายได้ก็เพื่อไปสู่การจัดการศึกษาเพื่อน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็เราอยากให้ไปฟังดนตรีดีๆจากศิลปินดีๆแล้วก็มาช่วยกันให้กำลังใจกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ของเรากันเยอะๆนะครับผม
จัดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ณ ศูนย์ประชุม
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับหอประชุม